ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2025 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการยืนยันนะครับ นักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมนะครับทุกคนที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้านะครับทุกคนก็มาดูด้วยกันนะครับว่านักเตะไฮไลท์ที่พูดถึงนะครับ เป็นคิวของนักเตะรูปแบบไหนมีใครกันบ้างค่าพลังวิตันอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาเดี๋ยวทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการยืนยันนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมนะครับทุกคนที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์9โมงเช้านะครับทุกคนก็คือมาพร้อมกับแพ็คนี้เลยนะครับเป็นแพ็คของ Epic AC Milan นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำการพูดถึงหรือว่ายืนยันนักเตะตำนานไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือจะทำการพูดถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมทั้ง 8 คนกันบ้างนะครับเป็นนักเตะไฮไลท์ของ AC Milan นะครับทุกคนก็มีมาทั้งหมด 8 คนเลยด้วยกันนะครับ มาเริ่มกันที่คนแรกนะครับทุกคนเป็นทางฝั่งของยูนุสมูซาทุกคนตำแหน่งของกองกลาง CMF นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 ครับทุกคน ต่อมาคนที่2นะครับเป็นโจวิกนะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 เลยนะครับสำหรับกองหน้าของ AC มิลาน ต่อมาคนที่ 3 เป็นคาราเบียทุกคนตำแหน่งของแบ็คขวานะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 เลยทีเดียวนะครับทุกคนถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับ คนต่อมานะครับเป็นรูเบนลอฟตันชิกนะครับตำแหน่งของกองกลาง CMF ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 เช่นกันครับทุกคน และต่อด้วยทางฝั่งของปีกขวานี่ครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 นะครับทุกคนน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับซามูเอลนะครับทุกคนประมาณนี้เลยกันนะครับ และต่อด้วยกองกลางอีกหนึ่งตัวนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เช่นกันครับทุกคน ใครที่ชอบทำสาย Full AC มิลานนะครับก็ต้องจัดได้เลยนะครับหมุนสลับแพ็คนี้นะครับแล้วก็ต่อด้วยทางฝั่งของโทโมรินะครับตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เช่นกันนะครับทุกคนแล้วก็ปิดท้ายด้วยเนี่ยทุกคน มาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB เช่นกันนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 99 เลยทีเดียวนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับพวกนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมทุกวันจันทร์อยู่แล้วนะครับสำหรับเราอีเวนต์การแจกฟรีพวกไอเทมต่างๆนะครับทุกคนก็คือมีการเปลี่ยนแปลงและแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับก่อนทำการอัปเดตให้สั้นๆประมาณนี้ทุกคนผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.